สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนสิงหาคมปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาธนูรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพฤหัส ณ เวลานี้ดาวพฤหัสมาสถิตเล็งลัคนาของท่าน เรียกว่าอยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ ได้ตำแหน่งประเกษตร และตำแหน่งอุจจาวิราช และท่านเป็นชาวนรราศี จุดนี้เรียกว่าดาวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นดวงดาวที่มาสถิตกลุ่มร่วมทั้งดาวพระพุธในช่วงต้นเดือน 1-3 และดาวพระศุกร์ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง 22 ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเช่นกัน ส่งเสริมให้ดวงชะตามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น และรอบเวลานี้ถึงแม้ดวงดาวจะเป็นประก็ตาม เรียกว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ใส่ใจกับเรื่องของคนอื่น มีเกณฑ์ได้รับผลดีในเรื่องของเพศตรงข้าม กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ที่จะได้เข้ามานะคะ ถึงแม้ดาวศุกร์จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็ตามค่ะ แต่อริในที่นี้นะคะเป็นดาวสุภเคราะห์และหมายถึงอะไรต่างๆที่ท่านจะได้มา ท่านมักจะมีเรื่องของความยากของงานงานนั้นเข้ามาค่ะ แต่ความยากในลักษณะของดาวศุกร์ก็อาจจะทำให้ตัวท่านไม่ได้มีเวลาพักผ่อนในลักษณะแบบนี้ เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะของท่านด้วย มีเกณฑ์ที่เพื่อนสนิทจะมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วย หรือในช่วงรอบระยะเวลานี้กลุ่มลูกค้าจะเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับตัวท่านค่ะ ใครที่คาดหวังจากเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ ช่วงรอบระยะเวลานี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำสัญญาในลักษณะรูปแบบร่วมกันค้า หรือว่าการทำอะไรที่เป็นส่วนร่วมมีส่วนร่วม บางคนมีเกณฑ์คู่ครองคนรักเข้ามาสนับสนุนในจุดนี้ด้วยเช่นกัน และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย เพราะนั้นพันธุมาสถิตเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิ มีเกณฑ์ที่คนในบ้านจะให้การสนับสนุน มีเกณฑ์ที่ท่านจะโฟกัสในเรื่องความสำเร็จ เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างมีในเรื่องของหลักการกับการทำงานได้ดีนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งต่างๆที่จะได้มาก็มักจะได้มาแบบความเหนื่อยหน่อยในเรื่องของบ้านเรือนต่างๆ หรือว่าการสร้างหลักทรัพย์ต่างๆ เนื่องด้วยดาวพระเสาร์นะคะมาอยู่ในภพพันธุ เดี๋ยวจะกล่าวกันหลังจากนี้ค่ะ และดาวประจำตัวตนของท่านจุดนี้มีดาวพระเกตุร่วมด้วย ก็แสดงว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ ท่านจะมีเรื่องของการที่จะได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆ ร่วมกันกับคนที่ท่านรู้จักนะคะ ร่วมกันกับคนในครอบครัวของท่าน ซึ่งถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะส่งเสริมดวงชะตา และทิศทางดวงดาวในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้ บ่งบอกในทิศทางในเรื่องของการปรับรูปแบบการงาน การปรับรูปแบบของชีวิตของตัวท่าน หรือบางคนมีเกณฑ์กับการเดินทางนะคะ ทีนี้มาดูในภพมรณะ มรณะในที่นี้เมื่อดาวได้กำลังหมายถึงการปรับการเปลี่ยนการยกย้ายการเดินทางนะคะ หรือหมายถึงสิ่งเก่าเรื่องเก่ามีโอกาสได้แก้ไขสิ่งต่างๆ อาทิตย์อยู่ในภพนี้ค่ะ ได้ตำแหน่งมหาจักรก็เรียกว่าเมื่อดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพมรณะมหาจักรข้อเสียก่อนเลย การอาจจะต้องมีเรื่องของความผิดหวังเข้ามา มีเรื่องของความเครียดเข้ามา หรือบางคนเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจ็บป่วย มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยก็ได้ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ แล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องความดันโลหิตต่างๆ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดต่างๆเข้ามา หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับดวงตาเข้ามานะคะ ในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ พอ 17 อาทิตย์ยกออกไป พระพุธเข้ามาตั้งแต่ 3 จนถึง 25 จุดนี้ต้องบอกว่าดาวพระพุธมาอยู่ในภพมรณะเป็นดาวปัตตนิ ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การทำงานต่างๆ หรือว่าคู่ธุรกรรม คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรักเพศตรงข้ามต่างๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการปรับรูปแบบการงานก็ได้ และพุธก็เป็นเจ้าเรือนการงานของท่านเมื่อมาอยู่ในภพนี้ค่ะ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปทำงานต่างๆที่เกี่ยวกับงานแก้ไขนะคะ หรือบางครั้งการงานอาจจะยังคงย่ำอยู่กับที่ หรือว่าท่านกำลังปั่นงาน ท่านกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้ผ่านไปในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ภพมรณะหมายถึงการจบสิ่งเก่า การไปเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เรียกว่าตายจากสิ่งเก่าไป หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความเจ็บป่วยไข้ ความทุกข์เศร้า ความเครียดต่างๆ ซึ่งจะเข้ามา แต่จุดนี้นะคะ จะมีดาวพระศุกร์เข้ามาด้วยในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ ซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคในภพมรณะนั่นหมายถึงอาจจะมีปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็เกิดในเรื่องของการได้โชคลาภ เรียกว่าใครที่อยู่ในช่วงของการสอบแข่งขัน การจะเข้าไปประมูลต่างๆนะคะ ท่านจะสามารถได้รับโชคลาภเข้ามา หรือว่าใครที่มีเรื่องของการทำงานร่วมมือกับคู่แข่ง ร่วมมือเป็นพันธมิตรกับบริษัทคู่แข่งของท่านลักษณะแบบนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับได้รับโชคลาภเข้ามา เพราะดาวศุกร์จุดนี้เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริมรณะหมายถึงศัตรูจบไป หรือปัญหาต่างๆจบไป อาจจะเป็นลักษณะของการร่วมทุน หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการชนะศัตรูนั่นเองค่ะและพระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนลาภะ เมื่อลาภะมาอยู่ในภพมรณะเป็นราชาโชค แสดงว่ามีเกณฑ์เพื่อนคนเก่าเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อนทางไกล หรือมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่นะคะ ในการที่จะได้รับผลประโยชน์บางอย่าง บางคนจุดนี้อาจมีเกณฑ์ของการเดินทางไปรับทรัพย์สินเงินทองบางอย่าง ไปรับเงินที่เกี่ยวข้องกับเงินมรดกก็ได้ หรือไปรับเงินค้างค้างใครหยิบยืมการเงินของท่านไว้ ช่วงรอบระยะเวลานี้อาจจะต้องติดตามนิดนึงมีเกณฑ์ที่จะได้การเงินมานะคะ ทีนี้มาดูในภพสุภะภพสุภะนะคะในวันที่ 17 อาทิตย์จะยกเข้ามาเป็นเกษตร ดาวอาทิตย์และดาวราหูจะเห็นว่าเล็งกันอยู่ ราหูก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นจุดนี้ดาวเกษตร2ดวงเล็งกันทางโหราศาสตร์ ดวงดาวจะเกิดความอ่อนกำลังเรียกว่าแปลสภาพเป็นประเกษตร เพราะฉะนั้นส่งผลให้ดวงดาวเกิดความไม่มั่นคงไม่เสถียรหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คาดเดาได้ยาก และคู่นี้เมื่อเล็งกันก็เกิดเป็นคลาดในดวงชะตา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของคำพูดหรือบางครั้งค่ะ หากมีการเซ็นพันธสัญญาต่างๆ โดยเฉพาะช่วงที่พุธเข้ามากุมร่วมด้วย ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมไปค่ะ ดาวพุธค่อนข้างโคจรเดินเร็ว และดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราช แต่เล็งกับคู่ศัตรูแบบนี้จะมีสิ่งที่มาขวางในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวการงานของท่าน การงานอาจจะต้องระมัดระวังข้อบทกฎหมายการเซ็นสัญญานะคะ หรือระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วย และสัญญาต่างๆที่เกี่ยวกับลูกค้าสำคัญลูกค้ารายใหญ่ จุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังอาจเกิดการบิดพลิ้วหรือหากมีการตกลงกันในเรื่องของการทำธุรกรรมบางอย่าง ให้ใช้เรื่องของกฎหมายเข้ามาเอี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีพยานหลักฐานให้ชัดเจนนะคะ จุดนี้ขอแนะนำไว้เป็นแนวทางสำหรับตัวท่าน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามดาวราหูก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชค อยู่ในภพสหัชชะ สหัชชะคือวงสังคม แวดล้อมนะคะ หรือพี่น้องของท่าน หรืออาจจะเป็นพันธสัญญานะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับนายหน้าการเจรจาการพูดต่างๆ เพื่อนฝูงของท่านก่อเกิดเป็นโชคลาภนะคะ ดาวราหูถือว่าแข็งแรงในภพเรือนนี้ เพราะฉะนั้นตลอด 18 เดือนตั้งแต่ 5 พฤษภาคม ราหูจะให้คุณกับตัวท่านอย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าเวลาที่มีดาวมาตกกระทบเป็นตำแหน่งดาวร้าย หรือดาวในลัคนาในของท่านที่ตั้งรับ จะเป็นตำแหน่งที่อาจจะทำให้เรื่องของความเป็นโชคลาภหายไปบ้างลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าท่านผูกลัคนาแล้ว ดาวพระราหูในปีเกิดปีนี้ตกตำแหน่งดีนะคะ ไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจร จะให้คุณกับท่านในเรื่องของคำพูดการสื่อสารวงสังคมแวดล้อม การ connection ต่างๆ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นให้จำไว้เสมอว่าเมื่อทิศทางดวงดาวจะให้มาซึ่งโชคลาภกับการเจรจากับการต่อรองให้ท่านระมัดระวังกับช่วงที่มีดาวบาปเคราะห์ร้ายเข้ามากุมหรือเข้ามาเล็งทำมุมถึงกันให้เกิดผลเสียแค่ระมัดระวังรู้เท่าทันเท่านั้นนะคะ และเรามาดูตำแหน่งดาวอังคารกัน อังคารแข็งแรงอังคารมหาจักรอยู่ในภพการงาน อยู่ในบ้านของดาวพุธเรียกว่าคู่วิวาทะพร้อมทะเลาะได้ตลอดเวลานะคะ ความใจร้อนความใจเร็ว แต่อังคารก็มีข้อดี เพราะดาวอังคารเป็นดวงดาวแห่งความเร็วความผาดโผนต่างๆ หรือเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว เรียกว่ามาอยู่ในภพการงานรอบระยะเวลานี้มีความขยันได้ดีในเรื่องของการงาน หรือมีเกณฑ์มีลูกน้องดี เพราะอังคารก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ บริวารดีบริวารขยัน บริวารอาจจะเป็นคนกล้าคิดกล้าพูด แต่อังคารก็เป็นเจ้าเรือนวินาศ เมื่อเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่ในบ้านของดาวพระพุธและเล็งกับดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์จุดนี้อยู่ไปจนถึง 23 สิงหาคม คู่นี้เรียกว่าเกิดเป็นคู่ความร้อนความเร็วนะคะ อาจจะมีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดที่เข้ามา หรือการเดินทางอุบัติเหตุบาดแผลเปิดต่างๆ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเร็วต่างๆ อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงรอบระยะเวลานี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะบริวารของท่านหรือเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือจะเป็นบุตรหลานของท่านก็ตามที่เข้ามาร่วมงานกับท่านด้วย ที่เข้ามาร่วมส่งเสริมการงานกับท่าน อาจมีเกณฑ์เรื่องของความประมาทเลินเล่อแล้วทำให้เกิดในเรื่องของอุบัติเหตุ ซึ่งท่านจะต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวปัตตนิของท่านคือดาวพุธ 1-3 ดาวพุธเป็นเกษตรแน่นอนว่าคู่ยังคงมีความเสถียรภาพได้ดี กลุ่มร่วมพฤหัสกลุ่มร่วมดาวพระศุกร์รอบระยะเวลานี้หากมีปัญหาอะไรท่านทั้งสองคนจะช่วยกันตัดสินใจนะคะ จะร่วมกันพูดคุยจุดนี้เมื่ออยู่ในจุดเล็งลัคนาทั้งพุธศุกร์และพฤหัสจะได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นส่งเสริมให้ดวงดาวเกิดการแก้ไขไปในทิศทางด้านดี มีเกณฑ์ได้ดื่มได้กินได้เที่ยว แต่ก็ช่วงต้นเดือนอาจต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความหึงหวงกันบ้าง ปัญหาเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนวันที่ 3 ดาวพระพุธจะยกสู่ภพมรณะ จุดนี้ต้องบอกว่าอาจมีเกณฑ์ที่เกิดเรื่องของความเข้าใจผิดกันบางอย่าง อย่างเบาแล้วคู่รักคนรักของท่านมีเกณฑ์ของการเดินทางเข้ามาในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และพอ 25 ช่วงนี้ดาวพุธเริ่มโคจรเร็วแล้ว เข้ามาสู่ภพสุภะพุธ 9 เป็นจุดที่พินทุบาท เพราะฉะนั้นคู่ครองคนรักของท่านมีภาวะความคิดมากกังวลใจนะคะ หรือว่าบางครั้งมีเหตุให้เกิดเรื่องของการทะเลาะกันโดยใช่เหตุ หรือว่าบางครั้งอาจมีภาวะอารมณ์ที่ไม่นิ่งพอเกิดขึ้นได้ สรุปแล้วทั้งเดือน เรื่องของคู่ครองคนรักยังคงพัวพันกับเรื่องของความเครียดกับปัญหาที่เข้ามา เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดการเจรจานะคะ พยายามประนีประนอมถนอมน้ำใจแล้วก็ประคองรักษาน้ำใจกันเข้าไว้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าดวงดาวประจำตัวตนของท่านอยู่ในจุดประเกษตรไปอยู่ใน บ้านของคู่แสดงว่าท่านดูแลใส่ใจนะคะ ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันลักษณะแบบนี้ค่ะ ถือว่าตัวท่านก็ยอมมาถึงจุดหนึ่งแล้ว และใครที่มีบุคลิกลักษณะที่แข็งกระด้างต้องบอกว่าดวงดาวบอกให้ท่านปรับตัว รู้จักอ่อนบ้าง รู้จักทน รู้จักรอมชอมในบางเรื่องยืดหยุ่นให้กับคู่รักคนรักของท่านบ้างค่ะ และเรามาดูดาวศุกร์ประกอบการ ดาวศุกร์เนื่องจากเป็นดาวอริด้วย ช่วงต้นเดือนจนถึง 22 เล็งลัคนาศุกร์ 7 อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะ เพราะฉะนั้นร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มบางสิ่งบางอย่าง คาดหวังเรื่องความรักคาดหวังการได้ผลตอบแทน หรือบางคนคาดหวังให้คู่แสดงออกมากกว่านี้ แต่ได้มาแค่นี้ก็กลายเป็นเรื่องขัดอกขัดใจเจ้าชะตานั่นเองค่ะ แต่ก็ยังมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีก็เรียกว่าหากท่านนะคะอยากจะมีคู่หรือท่านยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ได้พบเจอคนรัก มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองที่เป็นคนเอาใจใส่ดูแลตัวท่านสำหรับกรณีคนโสดนะคะ ส่วนช่วงตั้งแต่ 22 ไปก็มีเกณฑ์กับการเดินทางนะคะ และได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ได้โชคลาภจากเรื่องความรัก มีเกณฑ์ได้เงินทองจากคนในแดนไกลด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะ เนื่องจากดวงดาวที่เล็งลัคนาของท่านส่งผลมายังตัว เป็นดาวสุภเคราะห์และเป็นดาวของบุญกุศล พระเกศก็อยู่จุดนี้ด้วยแสดงว่ากระตุ้นให้ตัวท่านบางครั้งอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจ แต่ท่านก็ยังประคองสติได้ ท่านก็ยังปรับตัวได้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆนั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่าง สนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันค่ะ และสนใจที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าสมัครสมาชิก VIP มาได้ ปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วค่ะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะทำให้ท่านได้รับในเรื่องของความสุขใจเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ